สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ฮิวโก้ฟาดเดือด กดขี่แถมเสียเวลาจะให้ไปเลือกตั้งทำไม ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีของสสและสว ที่จบไปแบบหลายคนคอมเมนต์ต่อในมุมมองของตนเอง ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย หลังนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์พลาดตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ไปท่ามกลางความตกใจและเสียดายของกลุ่มผู้สนับสนุนตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดในอินสตาแกรมของนักร้องดังฮิวโก้ จุลจักร ได้ออกมาอัปเดตสตอรี่เป็นรูปพื้นดำพร้อมข้อความว่า กดขี่ยังไม่พอ ต้องมาเสียเวลาประชาชนอีก งานนี้ทำเอาหลายคนแคปรูปนี้และติดแฮชแท็ก แฮชแท็กโหวตนายกรอบสองกันอย่างมากมาย บ้างก็บอกว่ารักฮิวโก้ที่ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อประชาชน บ้างก็บอกว่ารักพี่โก้มากๆ บ้างก็บอกว่าทำไมไม่ได้เป็นนายกงงมาก เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวเดลินิวส์ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ